สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆนะครับที่ซิดนีย์เนาะพอดีกินอาหารเช้าเสร็จก็เช็คเอาท์แล้วก็ขับรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะซิดนีย์ฮาร์เบอร์บริดจ์นะครับก็ผมนั่นแหละเป็นคนขับรถนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปทางตอนเหนือนะครับของซิดนีย์นะครับไปที่ Sailor Point นะครับ จุดแรกที่เราแวะมานะพอดีเพื่อนไมเคิลเพื่อนบอกว่ามาที่เทอร์เกลนะครับเทอร์เกลก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับประมาณสัก อ่าไม่กี่นาทีประมาณสัก สามสิบ นาทีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดเนาะ คือบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆคือแดดดีมากเลยครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับ สถานที่ตากอากาศเนาะแล้วแบบ อ่าเรามีโรงแรมอยู่อ่าก็สวยนะครับ เดินเข้าไปนะที่จริงก็คือจะเดินไปตรงนี้แหละ ไปตรงสะพานนะครับ แต่ คือเขาทำอ่ะทำที่ถนนอ่ะก็เลยแบบเดินเข้าไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เจอร้านอาหารไทยนะครับ ชื่อว่าตองเก้านะครับ หรือว่า เก้าเก้าเก้า นั่นเองเนาะ เดินเสร็จก็ กลับไปที่รถนะครับ แล้วก็ขับรถต่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ นี่ชื่อว่า The Entrance นะครับของ New South Wales นั่นเองนะครับ ก็คือขับ มาตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ Entrance คล้ายๆกันกับ The Entrance ที่ของ Victoria นะครับ แต่ที่นี่คือจะเป็นแบบ เป็น บรรยากาศก็คือเหมือนกันกับ Terrigal เลยนะครับ คล้ายๆกันติดชายหาดนะครับ แล้วก็แบบ แบบมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะนี่ก็จะเป็น อะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ปากยาวๆชอบกินปลา <laughs> ตอนช่วงบ่ายหนึ่งเนาะผมก็เลยอยากกินเค้กนะครับ เค้กอ่าเค้กแล้วก็กาแฟคนละแก้วนั่นเองนะครับ เป็นแครอทเค้กเนาะ บอกว่าอร่อยมากเลยนะครับ กินแล้วแบบไม่กลัวอ้วนไง มาเช็คอินแล้วนะครับที่พอร์ตสตีเวนนะครับเนาะ ตามที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานที่โพสต์รูปนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลาตัดต่อเสร็จ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของล็อบบี้ครับที่เช็คอินนะครับเนาะ นี่เดวิดพามาทัวร์ห้องนะครับ เป็นสตูดิโอนะครับ ก็ตรงนี้อยู่ชั้นที่สามนะครับ ก็จะมองไปเป็นแบบ ข้างนอกก็จะเป็นแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่ามีมีควาล่าด้วยเดวิดบอกว่าอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยครับตู้เย็นเนาะก็ไม่มีอะไรมีนมอย่างเดียวนะครับ นมสำหรับใส่กับกาแฟมีตู้เซฟนะครับ มีชากาแฟเนาะเป็นกาแฟซองนะครับ แล้วก็คุกกี้น้ำเปล่าสองขวดนะครับ นี่ก็จะเป็นกาต้มน้ำนะครับสำหรับชงกาแฟนั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในนะก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ผมคิดว่าตอนนี้สไตล์เป็นสไตล์โมเทลแหละแต่ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็สวยสะอาดสวยนะครับ นี่เลยเป็นห้องเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเดวิดพาไปดูข้างนอกนะเนี่ยครับ ข้างนอกก็จะเป็นแบบมีต้นไม้เนาะ ก็คือเดวิดจองมาเป็นห้องที่ราคาไม่สูงมากนะครับ เพราะว่า ห้องที่มองเห็นทะเลจะแพงนะครับ ก็เลยแบบเอาแค่พักแค่คืนเดียวก็แบบเอาแบบนี้แหละสะดวกดีนะครับ ก็ตอนที่เรามาถึงตอนประมาณสักเกือบห้าโมงแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูวิวนะครับของ พอร์ตสตีเวนนะครับ ห้องที่เราพักใช่ไหมมองเห็นเห็นต้นไม้ฝั่งนี้ห้องจะแพงที่มองไปที่พอร์ตสตีเวนแล้วก็เนลสันเบย์ฝั่งโน้นนะครับ ที่นี่มีแต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ย เพราะว่าว่ายน้ำก็ดีอยู่นะนะครับ แล้วก็ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะมาจะเป็นแบบมาจากซิดนีย์นะครับที่เขามาเที่ยวกันเนาะ แต่ช่วงนี้คือเป็นแบบอากาศเย็นเขาก็เลยแบบไปสูงๆไปโกโคสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดวิดบอกว่าเคยมาที่นี่นานแล้วนะครับ ตอนนั้นประมาณสัก สิบ สิบห้า ปีมั้งครับ เดวิดเคยมาดำน้ำที่นี่กับเพื่อนเนาะ เป็นเพื่อนสนิทของคนอังกฤษนะครับ ที่เราเคยไปหา ไปเจอครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็คือกลับมาที่ห้องพักนะครับ ก็คือแบบก็ใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดิมนั่นแหละครับ แล้วก็คือจะออกไปกินกินอาหารเย็นเนาะ พอดีนี่ประมาณเวลาสักหกโมงกว่าแล้วนะครับ Ready so let's go to the pub. Okay guys, we are อ่าเป็นผับเป็นสไตล์ผับเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูต่างๆที่ให้ดูเนาะเนี่ยครับทุกคนผมก็สั่งมาเป็นสปาเกตตี้นะครับ เป็นสปาเกตตี้กุ้งเนาะ กุ้ง กุ้งหลายตัวอยู่นะครับ เป็นซอสแบบซอสไวน์ขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะครับ เป็นชีสสลัดใส่กับมะเขือเทศอันนี้ก็จะเป็นขนมปัง ขนมปังข้างในก็เป็นโล่งๆนะครับ เป็นแอร์นะไม่มีอะไรนะครับ เดวิดฉีกไปชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เดวิดสั่งเป็น beef cheek นะครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อนั่นเองนะครับเนาะ อร่อยน่ากินนะครับ
No, it's a fruit tray.
Oh, a fruit tray, was it?
Yeah.
Oh, fruit tray is a bit easier than a meat tray to deal with.
Yeah.
นั่นแหละครับทุกคนเนาะก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เดินทางขับรถ ผมคิดว่าประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็เลยแบบไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ เข้านอนเร็วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่แวะมาชมคลิปนี้นะครับของเราที่ขับรถเที่ยวในออสเตรเลียนะครับ ก็คือผ่านมาหลายที่ละนะครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อเดี๋ยวเราพาเพื่อนทุกคนครับมาเที่ยวด้วยกันนะก็ good night ครับ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบายครับ